สวัสดีค่ะ ชาว Socialcam นะคะสวยเปล่า ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่คอนโดนะคะ The S Day นั่นเองค่ะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าพี่กูใช้อะไรถึงได้หน้าใสจัง ตั้งแต่ได้ลงอินสตาแกรมไปนะคะ ที่ถ่ายคู่กับตัว hada mask hada อันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะกูก็ใช้อยู่บ่อยมาก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนอนดึกแล้วก็ต้องตื่นเช้านะคะ เพราะว่ามีแบบว่าธุรกิจน้องหมานะคะแล้วก็ต้องมาเช็คลูกค้ากันหน่อย แล้วก็ไลน์มาเพียบเลยนะคะ ว่าจะสั่งชุดนู้นชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องดูของให้เขานะคะ ก็จะมาบอกคุณสมบัติของ hada นะคะ นั่นก็คือว่า hada เนี่ยเป็นมาร์คที่กู๊ดเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน ปกติจะใช้เป็นมาร์คแบบเข้มข้นแบบขาวๆแบบต้องใช้มาร์คหน้าแล้วมันก็จะต้องแห้งใช่ไหมแล้วมันก็จะแข็ง <laughs> แล้วคราวนี้พอเรายิ้มเนี่ย มันก็เกิดการแตกนะคะ หน้าแตกนั่นเองเออก็ตลกดีตื่นขึ้นมาก็โอเคก็หน้านุ่มแต่ว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนแบบเนื้อครีมอ่อนโยนมาก พอเราทาเข้าไปเนี่ย มันก็ซึมลงไปที่ผิวของเราเลยนะคะ เห็นปะตัวเนี้ยคือมันซึมเข้าไปที่ผิวของเราไม่พอ คือมัน